ถ้าคุณคือแฟนตัวยงของ Metal Slug Awakening หรืออยากรู้ว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง มาฟังมาโคอธิบายดีกว่า ว่าเราจะมีอะไรใหม่บ้างในเวอร์ชันนี้ ส่วนที่ยากที่สุดของรอบนี้ เตรียมต้อนรับฟีเจอร์ สนามรบของ Metal Slug Awakening ใหม่ล่าสุดของคลับ3 vs 3ท้าดวลทีม ทุกวันพฤหัสและวันเสาร์เวลา2ทุ่ม3ทุ่ม ฉลองการเปิดตัวของคุกกิ๊กในฐานะแชมเปี้ยนคุณภาพระดับส้มคนใหม่ล่าสุด เป็นที่รู้จักในนาม หน่วยรบพิเศษสุดแกร่ง พร้อมด้วยความสามารถในการสนับสนุนทีมที่หลากหลาย มาโครอคอยใจจดใจจ่อที่จะได้เห็นคุกกิ๊กต่อสู้เคียงข้างผู้บัญชาการในการรบที่กำลังจะมาถึง คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับผู้ชายคนนี้เข้าทีมของคุณ นอกจากนี้ยังมีระบบปลุกพลังอาวุธ การปรับปรุงด้วยสกินและการเสริมความแข็งแกร่งและรูปลักษณ์ คุณสามารถสร้างคอลเลกชันอาวุธส่วนตัวที่น่าประทับใจได้มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าคลังแสงของผู้บังคับบัญชาจะขาดอะไรบางอย่างไปเหรอวีนัสอาวุธในตำนานใหม่ระดับ Mythic จะปรากฏเร็วๆนี้ในกิจกรรมขุดสมบัติเอเลี่ยนอย่าลืมเข้าร่วมล่ะ เออมงมงอย่าคิดว่าคุณได้เคลียร์แผนที่ทั้งหมดในภารกิจหลักเรียบร้อยแล้ว ความท้าทายใหม่ที่มีความยากขึ้นและรางวัลเพิ่มเติมกำลังรอคุณอยู่ในเวอร์ชันอัปเดตนี้ ไม่เพียงเท่านั้นผู้บัญชาการยังสามารถได้รับ EXP จำนวนมากใน map ใหม่ของโหมด Arcade อีกด้วย ผู้บัญชาการประทับใจอะไรในเวอร์ชันใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ แสดงความคิดเห็นด้านล่างและรอสิ่งที่น่าสนใจที่ Metal Slug Awakening จะนำมาให้คุณเร็วๆนี้
Mission complete!